ครับ สวัสดีครับ ผู้ติดตามช่องนักล่าเห็ดแชนแนล ทั้ง FC ใหม่และ FC เก่า ทั้งผู้ติดตามและยังบ่ได้ติดตามนะครับ วันนี้ผมจะนำมะละกอนะครับ ที่ตอนไว้ ที่ทาบ ที่ตอนไว้ออกปลูกนะครับ เป็นหมากแล้วนะครับ เป็นหมากแล้วนะครับ จะได้นำออกปลูกนะครับวันนี้ เพราะว่าฝนมาแล้วนะครับ ฮัลโหล นะครับ นี่คือเฮาจะนำออกปลูกนะครับ เอาลูกด้วย เดี๋ยวมันถึงวันเด้อ เอาลูก นี่ครับ ต้นอันที่สองออกฮากแล้วนะครับ ต้นที่สามนะครับ มานำไปปลูก สต็อป จะเป็นบุมสีสต็อป นี่คือ ประมาณใกล้ นี่คือฮากมันนะครับ เริ่มออกฮาก เฮาก็ต้องตัดเผื่อไว้นะครับ เพื่อเฮาจะเอาลงหลุม เพราะว่าตัวนี้มันอยู่ในหน้าดินนะครับ บ่พอแล้วพี่น้อง ตื้นเกินไป กันล้มนะครับ กันล้ม กันมันล้มนะครับ นี่โอเคนะครับ ถมเลยนะครับ มันอยู่ในหน้าดิน ถมเลยนะครับ หน้าฝนปลูก เฮาอย่าให้น้ำขังนะครับ เดี๋ยวฮากมันสิเน่า ปลูกธรรมดาเฮาล่ะครับ เพราะว่าฮากมันออกแล้ว แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ มาเบิ่งต้นต่อไปครับ แต่ผ้าเอาผ้าไม่พอนะ นี่ออกนะครับ ฮากเดินดีนะครับ ฮากเดินดีมากนะครับ ฮากเดินดีมาก ตัวนี้ได้นะครับ ตัวนี้ได้ ถมเลยนะครับ เรียบร้อย มาต้นที่สามมา เป็นพันธุ์ฮอลแลนด์นะครับ เป็นพันธุ์ฮอลแลนด์ เป็นพันธุ์ฮอลแลนด์นะครับ โอ้ ตัวนี้พอดีเลยครับ ปลูกหน้าฝนนะครับ หน้าใดก็ได้นะครับ หน้าฝนเราอาศัยบ่ได้รดน้ำนะครับ บ่ได้รดน้ำดู เรียบร้อยแล้วครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ที่ติดตามช่องนักล่าเห็ด Channel นะครับ ขอบคุณครับ